เสียงคำรามของเจ้าป่า เสียงคำรามของเจ้าป่าผมกระหน่ำ
กฎของอัศวิน
หัวใจของแก ฉันจะแช่แข็งมันให้เอง
จ้า สำเร็จ
บทขยี้ให้แหลกเป็นชิ้น
ที่นี่ เป็นหลุมศพของแก เป็นซากน้ำแข็งไปซะ ทีเดียวก็พอ
จงเป็นผุยผงหายไปกับอากาศซะ
ลูกไปซะ
พร้อมหรือยังรับไปซะฉันจะซัดให้ร่วง
ถึงเวลาแช่แข็งแล้ว
ผมกระหน่ำ
ความโกรธของข้า รับไปซะ เป็นซากน้ำแข็งไปซะ
เฮ้ย
ทีเดียวก็พอ
ฉันจะเลาะเนื้อแกออกจากกระดูกให้ดู
อย่ามาเร่งสิเดี๋ยวก็ระเบิดหรอก
ตายซะ ถึงเวลาแช่แข็งแล้ว
เอาลุยเลยไหมกระซวกเข้าไปทะลวงให้ยับ
บทขยี้ให้แหลกเป็นชิ้น
ข้าจะส่งไปยมโลกเอง เป็นซากน้ำแข็งไปซะ
จงมอดไหม
ทีเดียวก็พอ
จงเป็นผุยผงหายไปกับอากาศซะ
นี่มัน
เออทะลุไปซะ เฮ้ย
เสร็จข้าละ
พร้อมหรือยังรับไปซะฉันจะซัดให้ร่วง
ข้าจะเป็นเลือดให้เอง